อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ การปรากฏตัวของชายที่ไม่มีใครริอาจจะต่อกรได้เรียกว่าทำอัลเลนกับโอลิเวอร์ถึงกับผวา thragg ซึ่งพี่เฟรดดี้เมอร์คิวรีแกบอกทั้งคู่ว่าเขาไม่ใช่พวกที่ละเลยไม่สนใจอะไรขนาดนั้นนะถึงเขาจะไม่ได้อยู่ที่โลกแต่ก็ยังคอยสอดส่องดาวที่จะเป็นที่ฟื้นฟูให้เผ่าพันธุ์อยู่ตลอดเวลาแหละเพราะงั้นข้ารู้แผนของพวกแกทั้งหมดไหนบอกทีสิว่ามีเหตุผลอะไรที่ข้าจะไม่ฉีกพวกแกเป็นชิ้นๆซัดตอนนี้มาถึงก็เรียกว่าคมกันดื้อๆแบบนี้เลยเลยครับแน่นอนอัลเลนไม่ได้มีคำตอบให้ขนาดนั้นนอกจากต้องใช้ปืนบรรจุ The Scourge ไวรัสกับ thragg ซะให้พ้นทางตอนนี้เลยโดยไวรัสรุ่นนี้เรียกว่าเป็นไวรัสตัวใหม่ที่มีสายพันธุ์แข็งแกร่งกว่าเดิมและยังจะทำลายภูมิคุ้มกันก่อนหน้านี้ของพวกที่มีวัคซีนป้องกันด้วยซึ่งพออัลเลนควักปืนออกมาเนี่ย thragg ก็โมโหจัดๆเพราะไวรัสตัวนี้มันเปลี่ยนดาวบ้านเกิดของเขาให้กลายเป็นสุสานวิลทรัมและยังจะถูกเอามาทำลายความหวังที่จะสร้างเผ่าพันธุ์ขึ้นมาใหม่อีกแบบนี้มันหยามกันชัดๆแถมประเด็นคือ thragg ยังขู่อีกว่าก่อนจะทำอะไรโง่ๆให้ลองคิดดูดีๆนะไวรัสถึงมันจะแรงขนาดไหนแต่ถ้าเจ้าไวไม่พอซึ่งไม่มีทางไวกว่าข้าอยู่แล้วหัวเจ้าจะหลุดออกจากบ่าก่อนที่จะลั่นไกด้วยซ้ำเพราะงั้นเรามาตกลงกันดีๆดีกว่าซึ่งคำพูดของ thragg นั้นทุกคนที่นี่ต่างก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องโกหกครับพี่แกไวจริงโหดจริงเผลอๆขยับตัวทำอะไรนิดเดียวก็โดนพี่แกสังหารได้แน่นอนทุกคนก็เลยต้องยอมคุยกันแต่โดยดีโอเคงั้นนี่คือจบแล้วใช่ไหมมาร์คพูดเปิดก่อนเลยดูเหมือนแผนการของนายจะพังแล้วนะอัลเลนไงต่อล่ะนายก็แค่แพ็คของกลับบ้านใช่ไหมคือนายไม่มีสิทธิ์จะลั่นปืนออกไปสู่ชั้นบรรยากาศได้หรอก thragg จะเล่นงานนายก่อนเชื้อจะกระจายออกมาด้วยซ้ำมันจบแล้วเหรอเพื่อนซึ่งคำพูดของมาร์คเนี่ยก็เหมือนจะตอกย้ำอัลเลนกับโอลิเวอร์แหละจนทั้งคู่นั้นจ่อยไปเลยเถอะน่าพวกอย่าทำอะไรบ้าๆเลยโอเคฉันไม่ได้เตรียมใจให้มันเกิดอะไรแบบนี้นะมาร์คกล่าวว่าแล้ว thragg ก็เลยมาเสริมว่าทำให้ข้าแน่ใจหน่อยสิว่าเราจะไม่สู้กันอย่างน้อยก็ในตอนนี้ข้าเข้าใจดีว่าการขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ของสมาพันธ์ดาวเคราะห์มันกดดันเจ้ามากๆไอ้การที่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้คู่ควรข้านั้นรู้ดีเพราะงั้นอัลเลนแห่งดาวยูโนปาข้าขอเสนอให้เราพักรบกันก่อนเถอะคือ thragg เนี่ยเขาเสนอให้พักรบเพราะรู้ว่าทุกฝ่ายจะไม่ได้อะไรกับเหตุการณ์นี้เลยถ้าเกิดการต่อสู้กันมันจะมีแต่การสูญเสียเกิดขึ้นไม่สำคัญว่าไวรัสจะถูกปล่อยไปหรือเปล่าแต่ยังไงซะถ้าเจตนาแบบนี้ตราบใดที่ thragg ยังอยู่ที่นี่ยังไงอัลเลนก็จะต้องตายอยู่ดีเพราะงั้นภาพในอนาคตประชากรจะรอดแต่พวกอัลเลนต้องตายฟรีข้อเสนอสงบศึกตอนนี้มันดีที่สุดแล้ว ซึ่ง thragg เขามองไปไกลถึงอนาคตข้างหน้าเลยว่าถึงอัลเลนตายไปยังไงก็คงต้องมีผู้รักษาการขึ้นมาแทนและพวกนั้นก็คงไม่โง่พอจะมีไวรัสตัวนี้แค่ตัวเดียวหรอกนะยังไงพวกสมาพันธ์ดาวเคราะห์ก็จะต้องพาคนมาที่นี่พร้อมกับไวรัสอีกชุดเพื่อมาถล่มวิลทรัมที่ดาวโลกเป็นสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นโดยที่ปลายทางมันก็คือความสูญเสียที่ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรเลยข้ารู้ว่าเจ้าก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกชาวยูโนป้าเอ๋ยข้าเข้าใจในภาวะผู้นำที่เจ้าต้องแบกรับเอาไว้เจ้าคงต้องการความไว้วางใจในภาระหน้าที่แต่ตอนนี้เจ้าทำอะไรไม่ได้นอกจากรับข้อเสนอนี้เพราะสิ่งที่เจ้าจะทำมันไม่คุ้มหรอกกับการต้องแลก30ชีวิตของชาววิลทรัมไปกับมนุษย์โลกที่ต้องสูญพันธุ์ตามไปด้วยจงรับข้อเสนอสงบศึกของข้าซะแล้วพวกเราจะอยู่ในเงามืดไม่ปรากฏตัวออกมาทำร้ายใครอีกแต่ถ้าเจ้าปฏิเสธแล้วก็ข้ารับประกันได้เลยว่ามันจะไม่ใช่ไอเดียที่ดีแน่ๆแล้ว thragg ก็พยายามบอกอีกว่าที่เขาต้องการมาขยายเผ่าพันธุ์ที่นี่ชาววิลทรัมไม่ได้มาร้ายแต่เขาก็เข้าใจว่ามันคงจะน่าอึดอัดน่าดูที่ต้องรู้ลึกๆว่าพวกเราปะปนกับพวกมนุษย์อยู่แต่กลับกันชาววิลทรัมเองก็อึดอัดที่รู้ว่าฝั่งของอัลเลนมีไวรัสที่จะล้างเผ่าพันธุ์พวกเขาได้และจะมาบุกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อันที่จริง thragg เขาเผยว่าพวกเราแค่30คนรวมถึงตัวเขาด้วยเนี่ยก็มีกำลังมากพอจะล้างดวงดาวนี้แล้วเปลี่ยนเข้าสู่จักรวรรดิได้แบบไม่ขนามือหรือจะให้เปิดศึกกับสมาพันธ์ตอนนี้เลยก็ยังได้แต่ข้านั้นเลือกแล้วข้าจะขออยู่ตรงนี้ไม่ข้องเกี่ยวกับใครเราจะอยู่ที่นี่ของเราไม่มีอะไรมากกว่านั้นเพราะงั้นพวกเจ้าอย่ามาก้าวก่ายกันจะดีกว่าซึ่งอัลเลนที่ทนฟังมาตลอดเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเขาตัดสินใจสงบศึกไปมันจะ work หรือเปล่าแต่ยังไงซะ thragg ก็มองว่าอัลเลนนั้นจนมุมแล้วเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากทางนี้จริงๆโอลิเวอร์ที่ทนฟังมาก็ไม่ยอมเหมือนกันแหละแต่อัลเลนก็ห้ามเอาไว้ thragg นั้นพูดถูกคงต้องมีแต่ทางนี้เท่านั้นแหละแต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดต่อจากนี้และจะกลายเป็นเรื่องที่บานปลายใหญ่โตกำลังจะเกิดขึ้นครับเมื่อข้อเสนอสงบศึกกำลังจะตกลงกันแต่พวกทีม Guardian of the Globe ดันถูกส่งขึ้นมาไม่รู้จังหวะซะงั้นคือพอมาถึงเนี่ยทีมก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น thragg ก็งงว่าพวกนี้เป็นใครก็เลยมีการแนะนำตัวกันนิดหน่อยแต่หลังจากนี้เลยสิครับ Bulletproof ที่รับคำสั่งมาให้จับกลุ่ม Invincible ที่อยู่ในสถานะลี้ภัยก็ต้องร่วมมือกับโรบอทจับมาร์คให้ได้แต่ประเด็นคือ Monster Girl ที่ตัวใหญ่สุดเนี่ยดันถูกสั่งให้ไปจัดการกับพี่เบิ้มหน้าตาคล้ายนักร้องวงควีนซะอย่างนั้นมาร์คนี่เตือนแทบไม่ทันเลยว่าไอ้หมอเนี่ยมันตัวอันตรายที่สุดในวงนี้แล้วซึ่งก็ไม่ทันจริงๆเปรี้ยงเดียวอแมนด้าเกราะแตกกลางอวกาศเอาชีวิตเกือบไม่รอดนี่พวกเจ้าเป็นบ้าอะไรกันมาลงมือทำร้ายชายผู้ที่กอบกู้ดวงดาวของเจ้าเนี่ยนะบ้าไปแล้วหรือยังไง thragg คือบ่นยับยับจนมาร์คต้องมาคอยห้ามเอาไว้ได้โปรดอย่าทำร้ายพวกเขาเลยพวกนี้เขามาดีไม่ได้มีเจตนาร้ายซึ่งอีกไม่นานเนี่ย thragg จะหมดความอดทนจริงๆและเตรียมตัวกันไว้ให้ดี ทว่าในช่วงที่ทุกคนกำลังวุ่นอยู่ thragg ก็กำลังเผลอไปโฟกัสพวกทีม Guardian of the Globe โอลิเวอร์ก็เลยฉวยโอกาสนั้นเอาไวรัสจากมืออันเลนรีบตรงดิ่งลงไปข้างล่างในชั้นบรรยากาศของโลกทันทีมาร์คที่เหลือไปเห็นก็ต้องทิ้ง thragg เอาไว้ก่อนแล้วรีบบินตามน้องชายไปโอลิเวอร์ไม่นายต้องหยุดเดี๋ยวนี้ผมพยายามช่วยจักรวาลอยู่นะพี่อย่าทำอะไรโง่ๆพี่อย่ามาขวางผมนะปล่อยให้ไวรัสมันตกลงไปข้างล่างดีๆเถอะไม่โอลิเวอร์นายจะปล่อยให้พวกเขาตายไม่ได้พี่รู้ว่านายไม่สนใจชาวโลกหรอกแต่นายอย่าพยายามสร้างตราบาปให้ตัวเองเลยไม่ผมจะทำพี่มันอ่อนแอไอคนพวกนี้ทำให้พี่อ่อนปวกเปียกพี่จะยอมแลกชีวิตคนบนดาวนี้แค่ไม่กี่พันล้านชีวิตกับสรรพชีวิตทั่วจักรวาลอย่างนั้นเหรอแบบนั้นมันโง่ไปหน่อยหรือเปล่าคือฝั่งของสองพี่น้องเนี่ยเถียงกันยับยับตึงจัดๆขณะที่ฝั่งของอัลเลนก็เรียกว่าตึงไม่แพ้กันแต่ประเด็นคือเราจะสู้กันไปเพื่ออะไรพวกเราที่เนี่ยไม่ได้มีประเด็นอะไรกันสักหน่อยของจริงเนี่ยมันลงไปข้างล่างกันหมดแล้วชะตากรรมของโลกเจ้ากำลังตกอยู่ในความเสี่ยงข้าต้องไปอัลเลนที่สั่งให้ทุกคนหยุดก็รีบบินลงไปทิ้งให้ทีมการเดียนสงสัยว่าตกลงแล้วไอ้พี่หนวดคนนี้แกเป็นใครกันแน่วะเนี่ยและต่อจากนี้แหละครับหายนะที่แท้ทรูกำลังจะเกิดขึ้นเมื่อมาร์คกับโอลิเวอร์ที่แย่งปืนไวรัสกันอยู่เนี่ยแย่งไปแย่งมาได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นเมื่อปืนน้องแกลั่นใส่หน้ามาร์คแบบเต็มเต็มแบบกระจายเต็มหน้าเลยแหละครับจนมาร์คกระอักควันและร่วงลงไปข้างล่างดีที่อัลเลนนั้นบินลงมาช่วยทันและสั่งให้โอลิเวอร์อยู่ห่างๆบริเวณนี้ไม่งั้นติดเชื้อไวรัสไปด้วยเดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่เพราะเลือดวิลทรัมในตัวน้องแกอาจจะเป็นพิษเอาได้หลังช่วยมาร์คมาได้เนี่ยอาการของเขาดูเหมือนจะปกติไม่ได้จะเป็นอะไรมากนะครับมาร์คนายโอเคไหมเพื่อนซึ่งมาร์คเองก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเขาหรอกแต่เชื้อที่กระจายอยู่ในชั้นบรรยากาศนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนติดเชื้อไหมมาร์คสงสัยแต่อัลเลนเนี่ยก็พยายามถามอยู่ได้ว่ามาร์คนายไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมจนพี่แกเริ่มฉุนอัลเลนนายหุบปากเดี๋ยวนี้นายจะมาห่วงฉันทำไมวะทั้งที่อยากจะทำลายดาวดวงนี้เต็มแก่บอกมาเดี๋ยวนี้ความเสี่ยงที่ทุกคนจะติดเชื้อมีมากน้อยแค่ไหนกันแน่อัลเลนที่เหวอกับหน้าสุดเกรี้ยวกราดของมาร์กก็เลยบอกว่านายไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้เราอยู่เหนือคาบสมุทรปืนกระบอกนี้มันกระบอกเล็กหมายความว่าเชื้อจะติดแค่รายบุคคลเท่านั้นซึ่งก็คือมาร์คคนเดียวและไวรัสตัวนี้จะแพร่กระจายผ่านการสัมผัสเท่านั้นถึงค่อยกระจายไปทีละคนทีละคนในทางเทคนิคตอนนี้โลกปลอดภัยหายห่วงไม่มีใครติดเชื้อถ้านายยังปกติดีมาร์คได้ยินแบบนั้นถึงค่อยโล่งอกแต่อเลนเองก็ไม่ค่อยสบายใจนี่นายปกติดีใช่ไหมมาร์คไวรัสเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับนายเหรอเออฉันสบายดีอย่างน้อยก็รู้สึกดีกว่าปืนยังอยู่ในมือโอลิเวอร์แหละนะหลังจากนี้อัลเลนก็เลยขอให้มาร์คไปกักตัวเพื่อรอดูอาการสักหน่อยเถอะเขาที่มีเลือดผสมอาจจะมีภูมิต้านทานอะไรบางอย่างก็ได้ยังไงซะอย่าเพิ่งไปเจอใครทั้งมนุษย์ทั้งวิลทรัมกักตัวให้แน่ใจก่อนดีกว่าเพื่อจะมีไวรัสบางตัวมันรอฟักตัวอยู่ข้างในแต่มาร์คก็แบบจะบ้าหรือไงอัลเลนฉันเนี่ยนะติดเชื้อจะให้ฉันไปกักตัวอย่างนั้นเหรอคงไม่ฉันสบายดีนายไม่เห็นเหรอฉันว่าคนของนายน่าจะประเมินไวรัสตัวนี้ผิดไปแง่ๆเห็นชัดๆเลยว่ามันไม่ได้ผลอีกแล้วแต่ถ้าว่า มาร์ค ชิบหายแล้วไม่ได้ผลกับผีนะสิวะอยู่ๆอเลนก็หน้าถอดสีจนมาร์คเริ่มตกใจตามไปด้วยนี่นายเป็นอะไรเนี่ยอเลนทำหน้าซีดเป็นไก่ต้มยังก็เห็นผีอย่างนั้นแหละฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรไงมาร์คมั่นใจว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรแน่ๆแต่ภาพที่อเลนเห็นมันกลับตรงกันข้ามสุดๆเลยครับและนี่ก็คือหน้าของคนที่บอกว่าไม่เป็นอะไรตาของเขานั้นเริ่มมีน้ำแดงๆไหลออกมาจมูกก็เช่นกันงานเข้าแล้วสิครับฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดของโลกอย่าง Invincible ติดเชื้อไวรัสที่จะฆ่าชีวิตเขาเรียบร้อยและมันอาจจะส่งผลต่อความปลอดภัยของโลกระดับหายนะเลยก็ว่าได้นะครับและภาพก็จะตัดไปที่ใบหน้าสุดสยองของมาร์คแบบนี้ ท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทุกฝ่ายกำลังสงบลงเมื่อ Invincible ติดเชื้อไวรัสที่อาจพรากชีวิตของเขาไปจากโลกทุกๆคนมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาบนเรือรบวิลทรัมที่หลบซ่อนอยู่ในมุมมืดของดวงจันทร์บนยานลำนี้ก็จะมีพวกทีม Guardian of the Globe มีอีฟแล้วก็มีเซซิลอยู่ด้วยซึ่งซีนต่อไปนี้เซซิลก็จะเผชิญหน้ากับ thragg ราชาแห่งวิลทรัมแต่ไม่ได้มาเพื่อจะงัดอะไรกันหรอกนะครับแต่เซซิลจะมาขอความช่วยเหลือจาก thragg ต่างหากซึ่งพี่แกที่ได้พาทุกคนขึ้นมาบนเรือรบเนี่ยก็ได้คุยกับเซซิลสักพักและรู้ว่าชายคนนี้คือผู้ที่รับผิดชอบในการปกป้องโลกอยู่ทำความรู้จักไว้หน่อยก็ดีโดยที่เซซิลเองก็จะแปลกใจว่า GTA ก็มีฐานลับอยู่บนดวงจันทร์นะแต่ไม่อยากจะตรวจจับยานของ thragg ที่อยู่ที่นี่มันหลายเดือนได้ฮะเทคโนโลยีของมนุษย์กับวิลทรัมคงห่างชั้นกันมากจริงๆเพราะงั้นก็คงได้แต่หวังแล้วนะว่าเทคโนโลยีของพวกเขาคงจะล้ำสมัยมากพอจะยื้อชีวิตชายผู้เป็นดั่งความหวังของโลกได้ว่าแล้วเราก็จะเห็นมาร์คนอนโคม่าอยู่ตรงนี้และ thragg เองก็ยังจะขิงเซซิลต่อว่าถ้าโลกไม่ได้มาร์คมาต่อรองให้ป่านนี้พวกเจ้าคงจะโดนพวกเราเล่นงานไปแล้วแต่หลังจากนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะเราจะไม่ก้าวก่ายพวกเจ้าอยู่ด้วยกันอย่างสันติเถอะพวกเราไม่เหมือนไอ้พวกสมาพันธ์ดาวเคราะห์ที่จะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์หรอกนะแต่ยังไงก็เรื่องนั้นไว้ก่อนตอนนี้เรามาร่วมมือกันหาทางช่วยพ่อหนุ่มนี่กันก่อนดีกว่าเขาอายุยังน้อยไม่สมควรจะเจออะไรแบบนี้ชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับพวกเราและข้าสัญญาว่าข้ากับทีมงานจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเขาถึงที่ผ่านมาเราจะเป็นศัตรูกันก็ตามทั้งหมดก็เพื่อพิสูจน์ให้เจ้าหนุ่มนี่เห็นว่าพวกเราดีกว่าสมาพันธ์ที่ทำให้เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายแบบนี้และอีกอย่างนะถ้าเราปล่อยให้มาร์คตายผลกระทบตรงนี้จะทำให้ความโกรธแค้นในใจเราและคนบนโลกปะทุมากขึ้นนำไปสู่อะไรที่เลวร้ายกว่าเดิมอีกเพราะงั้นข้ายืนยันหนักแน่นเลยว่าเขาจะต้องรอดและแม้ thragg จะพูดกับเซซิลแบบยาวเหยียดแต่เขาก็ไม่การันตีว่ามาร์คจะรอดไหมเหมือนกันเพราะนี่เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมให้ทำใจไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเกิด worst case มากกว่าซึ่งแน่นอนเซซิลได้ยินแบบนั้นจากปากราชาวิลทรัมเขาก็ขอร้องให้ thragg ทำทุกอย่างเพื่อ save มาร์คให้ได้ทีเถอะแล้วภาพนั้นก็จะตัดมาทางฝั่งของไดโนเสาร์ที่ฐานลับของเขา อันเลนถูกส่งมาเพื่อพาพี่แกไปที่ยานรบของวิลทรัมตามคำขอของมาร์คก็จะหมดสติไปนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่อันเลนรู้ที่ซ่อนที่นี่มาถึงก็เรียกว่าสู้กันนิดหน่อยตามประสาเพราะว่าไดโนเสาร์แกตกใจว่าไอ้หมอนี่มันรู้ได้ไงแต่พอมีช่องได้คุยกันก็ถึงจะปรับความเข้าใจกันได้ว่าแต่นายมาทำไมเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นกับ Invincible ไดโนเสาร์ถามอันเลนก็เลยพาพี่แกขึ้นไปข้างบนพลางอธิบายไปด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นขณะที่ฝั่งบนยานอีฟก็ร้องไห้เพราะกลัวว่าจะเสียมาร์คไปแต่ประเด็นคือพี่บุลเลตพรูฟแกสบโอกาสสวมรอยมาปลอบอีฟซะเลยแน่นอนทุกคนก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นแหละโดยในช่วงนี้อีกคู่หนึ่งเราก็จะเห็นว่าโรบอทก็ยังคงเมินอแมนด้าไม่หายหลังเกิดเรื่องราวปริศนาที่เรายังไม่ได้คำตอบในมิติแฟล็กซันและไม่นานหลังจากนั้นอันเลนก็จะพาไดโนเสาร์ขึ้นมาที่นี่จนทุกคนแตกตื่นกันหมดเพราะหมอนี่มันเป็นตัวอันตรายที่อาจเกิดบ้าแล้วก็อาละวาดระเบิดยานเหมือนที่เคยระเบิดลาสเวกัสก็ได้แต่อันเลนยืนยันว่ามาร์คเป็นคนบอกให้เขาไปพาตัวเพื่อนคนหนึ่งมาซึ่งก็คือไอ้หมอนี่นี่แหละเดวิดหรือพี่ไดโนเสาร์แกก็เลยพยายามบอกว่าเขาก็มาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนของเขาเหมือนกัน Invincible ที่กำลังป่วยหนักนั่นแหละก่อนที่พี่แกจะอวดเบ่งว่าเขาเนี่ยเป็นอัจฉริยะและเขาจะมาช่วยเหลือ Invincible ได้แน่ๆแต่แน่นอน thragg ที่เดินออกมาก็ไม่อนุญาตให้เจ้านี่มาร่วมงานด้วยเพราะว่าดูจากทรงแล้วไม่น่าจะช่วยอะไรได้เท่าไหร่แต่ทว่าสุดท้ายแล้วไดโนเสาร์ก็แสดงเจตจำนงชัดเจนว่าความฉลาดของเขาจะช่วยเหลือเพื่อนได้และเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย thragg ก็เลยยอมและสั่งให้ทีมเตรียมห้องแลบให้สิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดตัวนี้ทันทีว่าแล้ว thragg ก็สั่งให้ทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากยานไปพวกเจ้าคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละอยู่นี่ไปก็รังแต่จะเกะกะเปล่าๆอีกอย่างยานเราจะจอดอยู่ที่นี่ตลอดไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนพวกเจ้าจะมาเยี่ยมเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นออกไปก็ได้แหละซึ่งตอนแรกอเลนก็ไม่อยากจะไว้ใจหรอกแต่ thragg ยืนยันว่าถ้าเขาอยากให้มาร์คตายก็คงไม่อยู่มาถึงตอนนี้หรอกและข้าจะไม่พูดซ้ำอีกนะในช่วงนี้นั้นอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับเพราะระหว่างที่ทุกคนออกไปเนี่ยภาพจะให้เราเห็น thragg กำลังคุยกับนักวิทย์คนหนึ่งและมันเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆกับเรื่องราวของ Invincible ในอนาคตนะครับเมื่อนักวิทย์จากเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่ thragg พิชิตมาเนี่ยเขาเรียนให้ผู้รักษาการตำแหน่งราชาวิลทรัมได้ทราบตรงเนี้ยขอคั่นนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยเพื่อใครยังไม่รู้ thragg นั้นเขาไม่ได้มีเชื้อราชวงศ์นะครับแต่ที่เขาเป็นราชาอยู่ตอนนี้เพราะอาเกาเสียชีวิตลงกระทันหันและอย่างที่สองเขาผู้ที่เป็นลูกชายของคนสนิทชิดเชื้อกับจักรพรรดิและถูกฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กเขาก็เลยถูกดันให้ขึ้นมาเป็นราชาจำเป็นแทนและได้รับมอบหมายให้ค้นหาทายาทของอาเกามารับช่วงต่อนั่นเองสรุปว่าที่เราเห็นพี่แกเป็นราชาวิลทรัมอยู่ตอนนี้แค่เป็นการรักษาการแทนเท่านั้นเพื่อรอลูกหลานตัวจริงของราชวงศ์มาครองราชย์ต่อไปอ่ะพอรู้แบบนั้นแล้วเรากลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อ นักวิทย์คนนี้เขาเรียก thragg มา แต่ไม่ได้มารายงานว่าเขาพบวิธีรักษาอะไรหรอกนะครับ แต่ประเด็นคือไอ้เจ้าเนี่ยมันพบว่า DNA ของมาร์คกำลังสู้กับไวรัสอย่างเข้มข้นเลย อันเนี้ยคือเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง แต่อีกเรื่องนี่สิสำคัญกว่ามากๆ เพราะนักวิทย์คนนี้กลับค้นพบว่าเลือดของมาร์คมันดันไป match กับใครบางคนที่สำคัญมากๆเข้า เท่านั้นแหละครับ thragg ได้ยินแบบนั้นปุ๊บก็รีบคว้าคอมานี่ทันที แกห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะเว้ย เข้าใจไหม ซึ่งนักวิทย์คนนั้นก็ตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยนี่เขาทำอะไรผิดหรือเปล่า และถึงแม้เขาจะรับปากแล้วว่าจะไม่บอกใคร แต่ thragg ก็ไม่อาจจะปล่อยให้ความลับนี้หลุดออกไปได้เด็ดขาด ก็เลยตัดสินใจบีบหน้าแล้วก็บีบคอแบบนั้นจนระเบิดเละคามือไปเลยข้าเสียใจด้วยที่เจ้าต้องมาเจออะไรแบบนี้ แต่จะไม่มีใครได้รู้ความลับนี้เด็ดขาด ก่อนจะเดินจากไป ขณะที่ในช่วงท้ายนี้เราก็จะเห็น Bulletproof ตามมาปลอบใจอีฟถึงบ้าน ได้ feel แบบอาหวังสุดๆ ระหว่างนี้ก็จะมีคนติดต่อเข้ามาที่บริษัท Invincible Inc. แต่ Eve จะไม่รับงานแล้ว บริษัทมันจบเห่ไปแล้วแหละ แต่ทว่า Bulletproof จะขอยื่นมือเข้ามาช่วยอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้ช่วงที่ Invincible ไปตะลุยอวกาศเนี่ยก็ได้ Bulletproof นี่แหละที่เข้ามาช่วยงานคืออีฟเองอ่ะก็ซึ้งใจนะ แต่ว่าไม่ดีกว่า พอล่าสุดพี่แกงานดีไม่ใช่ว่าไม่ดี คือช่วยได้จริงๆ ตอนมาร์คไม่อยู่ แต่ลูกค้าจะขอ refund เงินคืนเต็มเลย เพราะพี่แกไม่ใช่ Invincible พวกเขาจะจ่ายเงินให้กับ Invincible เท่านั้น และเพราะว่าไปแบบนี้ประเด็นมันก็เกิดเลยสิครับ เพราะอีตานี่ที่ wannabe จัดๆ อยากจะเป็นมาร์คให้ได้ ก็เลยจะขอคลายผม dreadlock โกนหนวดให้เกลี้ยง และจะขอยืมชุดเหลือๆของมาร์คสักชุดหนึ่งซะหน่อย เท่านี้ก็จบเรื่องแล้ว พี่แกบอกว่าจะช่วยลูกค้าอยู่ห่างๆ พวกเขาจะได้ไม่ทันสังเกตว่า Invincible มีสีผิวที่แปลกๆไป แค่นี้ก็จบแล้วธุรกิจของเธอก็เดินต่อได้ เรียกว่าเอาหวังแบบโคตรๆก่อนที่ภาพจะให้เราเห็นว่า Invincible ณ ปัจจุบันตอนนี้กลายเป็นฮีโร่ผิวดำไปเรียบร้อยแล้วแหละครับ และนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นตำนานของตัวตายตัวแทนของมาร์คในช่วงนี้ที่จะมาแทนเขาในช่วงที่เจ้าตัวกำลังนอนโคม่าอยู่นั่นเอง และภาพของเล่มนี้ก็จะตัดไปด้วยภาพสี่ช่องที่ประกอบไปด้วยไดโนเสาร์ที่ฉลาดมากๆ ได้เข้ามาร่วมมือกับชาววิลทรัมสร้างยาต้านไวรัสเพื่อช่วยเหลือเพื่อนอย่างมาร์ค Bulletproof ที่ฝันอยากจะเป็นฮีโร่แบบ Invincible มาตลอด ก็ได้เวลาพิสูจน์ตัวเองในฐานะอาหวังสักที thragg มองกะโหลกของอาเกา กังวลถึงวันที่ตัวเองจะเสียตำแหน่งให้กับใครบางคน และมาร์ค Invincible ของเรานอนติดไวรัส อาการยังไม่พ้นขีดอันตราย แล้วภาพก็จะตัดไปแบบคาใจสุดๆแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Invincible ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าคาใจทุกคนอีกแล้ว ยังไงก็คงต้องรอให้ติดตามกัน part ต่อๆไปนั่นแหละนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Invincible มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กับพวกเรา Tooney Tunes ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ